วันนี้มาเยี่ยมชมสวนน้อง น้อง ปัก น้องปัก แฟนสอทอบ้านนานะคะ
ครับสวนอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
บ้านนา ชัน เนินต้นชัน
ครับเดินต้นชันนะครับ
จากทุเรียนต้นใหญ่ๆนะคะ
ครับผม
ตอนนี้สวยแล้ว
ครับ
ต้นนี้จะเอาสักแสนหนึ่ง
โอ้ยโคตรใหญ่ครับต้องบอกว่าโคตรใหญ่ แล้วก็
เอา เอาสักสองร้อยลูก
มันเปลี่ยนยังไงบ้างครับเนี่ย
จากอ่าจากตอนเล็กๆและที่ไม่สมบูรณ์นะ
ตอนแรก
เออ ตอนนี้สวยปิ๊ง
ครับพร้อมทุกอย่าง
กี่วันเลยที่พลิกเข้ามาเนี่ย วันที่เท่าไหร่ สิบเก้า วันที่สิบเก้าเดือนที่แล้ว
ครับ
วันนี้วันที่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเดือนนี้ ดูการเปลี่ยนแปลงนะคะดูการเปลี่ยนแปลง
โอ้โห เร็วมากครับต้องบอกว่าเปลี่ยนได้ไวมากจริง
อืมแล้วต้นนี่ไม่ต้องพูดถึงต้นเนี้ยพอเดี๋ยวดกขึ้นมาเอาไว้สามร้อยลูก โอ้โห คูณเข้าไปเป็นเงินเท่าไหร่ เนี่ย
ติ๊กต็อกนะฮะ
อ่าที่ไร่ทิพย์บอกอยากมีต้นใหญ่ๆเนี่ย แล้วทำปังๆแบบเนี้ย นะคะตอนนี้เราไปช่วยสวนต้นใหญ่ๆให้ฟื้นคืนมาเนี่ยหลายสวนแล้ว เห็นแล้วเป็นที่ชื่นใจเลยนะคะ เนี่ยสวย
แล้วต้นใหญ่นี่ฟื้นง่ายมากใช่ไหมครับ
ใช่เพราะกำลังเขาดี แต่เราก็ต้องดูระบบน้ำเขาด้วยเขาเชื่อเขาทำระบบน้ำเพิ่ม
อืมเขาน่ารักมากทำตามทุกขั้นตอน
แล้วก็เดี๋ยวเราดูความแฉะนะคะจากการที่ทุเรียนทุเรียนเขามีปัญหาในการตายเพราะว่าพอมาสังเกตแล้วมันแฉะ นะคะ ตอนนี้เรามาพลิกฟื้น เราก็ต้องดูระบบน้ำดูพื้นที่แล้วก็ น้องเขาทำตาม ไร่ทิพย์หมดนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสฟื้นนี่ง่ายนิดเดียวดีใจไหมคะ ดีใจค่ะ <laughs> วันนี้ สวัสดีค่ะ